Bali EP นี้ไปชมน้ำตกสูงเลยค่ะ ตามด้วยวัดกลางน้ำที่มีความเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลกันค่ะ
นี่ค่ะ Leke Leke Waterfall เดี๋ยวเรามาซื้อ ticket ก่อน
50,000 each.
50,000 each ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง Leke Leke ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วกำลังจะลงแล้วนะคะ อันตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่ายโมง ดูว่าเราจะเดินลงกี่นาทีนะคะ โอเค let's go
สายป่าแบบนี้ ชั่วโมงหนึ่งอะ สายป่าแบบเรา
น่าจะชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงอะ ว่าจะใช้แค่10 คนอื่นเขาใช้15 นาทีเราใช้
นี่นะคะไป waterfall ไปด้านนี้
ไป let's go.
เขาเจตนาให้
Leke Leke ไปค่ะ ทางเดินสบายมาก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
สบายสายป่าแบบเรา
โอเค สายเดินป่าลุยค่ะ
สายป่าปุ๊บลื่น ขอ trekking pole หน่อยครับผม
พอเดินมาถึงแบบระยะหนึ่ง ก็จะไม่มีปูนแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่ออกให้ออกไปถ่ายรูป ไหนดูวิวซิ แล้วก็เป็นที่สวิงไงเห็นไหม ทุกที่มีที่สวิงหมดเลย ก็คือ single swing กับ bed swing ก็ single swing 200,000ก็250,000สำหรับ bed swing คือไปโซฟาเลยค่ะ ตรงนี้ตรงบันไดก็ทำดีนะ เดินง่าย waterfall เขาบอกไปด้านขวา โอเค ตรงนี้ลื่นละ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างตรงน้ำตกนะคะดูสวิงก่อนโหใหญ่มากที่นี่ ถูกด้วยอ่ะไม่แพงเออ
นี่สวิงเหมือนกัน
ไม่แพงด้วยอ่ะ
แต่มันไม่ได้มาขั้นบันได
เออ ใช่ พอเดินมาระยะหนึ่งมันก็จะเป็นหินแบบนี้เรียงเรียงกันนะคะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วล่ะ แต่ยังไม่เห็นน้ำตกเลย พอดีนี่เพิ่งฝนตกเสร็จมันก็เลยดูแฉะแฉะชุ่มชื้นเขียวๆ อ๋อ no ค่ะ no no นี่ทุเรียน
Durian.
ทุเรียน and mangosteen ใช่ไหม
Durian.
แล้วก็ไปแบบนี้นะคะ นี่ โอ้เห็นน้ำแล้ว น้ำสีน้ำตาลเลย ไหลมาจากหลายที่มากเลยอ่ะ แล้วก็ไหลไปตรงนี้ ค่ะเมื่อกี้พอดีเรามาเนี่ยฝนตกกัน
ก็ขึ้นดอยไปอีก
ตอนนี้เห็นน้ำตกแล้วนะคะนี่ ก็สูงนะ ไหลแรงด้วย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า เละมากเลย ต้องเดินระวังนะ แต่ก็ถึงน้ำตกแล้วล่ะ เสียงดังมาก เสียงดังสุดๆ นี่ค่ะ สุดตาอยู่เหมือนกัน อันนี้เรามาถึงตอนกี่โมง 17 ใช้เวลา 10 กว่านาที ดูแล้วตรงนี้ไม่มีที่เปลี่ยนเสื้อนะ ถ้าใครจะเปลี่ยนเสื้อก็เปลี่ยนมาเลย หรือว่าเตรียมพร้อมเปียก ขั้นบันได ทันไหม
ป่าคงปีน
<laughs> ไม่ทัน นี่นะคะเราอยู่ที่ Chocolate Factory แล้ว เมื่อกี้แอบไปซื้อมาแล้วค่ะ มีหลายรสมากเลย Fermentation ไงบ้าง ตอนแรกก็ต้องอย่างนี้ก่อน
มันไม่ได้ยากตรงช็อกโกแลตนะ ยากตรงสายแข็ง
ก็ต้องมาอันนี้ ก็มา drying ก่อน เขาทำน่ารักอ่ะ แล้วก็ roasting นะคะคั่ว อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องขอไปเปิดศัพท์ก่อน withnowing ก็ปะบด grinding ขึ้นรูป โอเค ว้าวใหญ่มาก สวยดีค่ะที่นี่ ใครมาก็มาแวะมาดูได้นะ เขาให้ความรู้ด้วยเรื่องช็อกโกแลต How much for the car?
For the
How much for one car to get in?
ticket, you can ask.
Ticket?
Yeah.
5,000 5,000 5,000 รูเปีย
Tiga Pak. Asing.
225.
225 for all.
อ๋อ
Hello. You buy in here.
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ ต้องเข้าด้านนี้ ใช่ไหม ไม่รู้อะแต่เข้าด้านนี้เถอะ นี่นะคะเรา เข้ามาด้านนี้ เข้ามีประตูวันนี้สวยมากเลย นี่เราก็โชว์ ticket เหมือนเดิมที่เราจ่ายในรถเมื่อกี้นี้ค่ะ คนละ 75,000
อุ้ยที่รักอันนี้สวย
แล้วก็มีร้านขายของเหมือนเดิมค่ะ
เขามีสีดำไหมมี
นี่นะคะ Tanaloh Temple แล้วมี mini zoo ด้วย ป้าย หุย mini zoo ดูดิ มีนี่ด้วย
ค้างคาว
ค้างคาว
รู้ว่ามด
อู้ เขาเลี้ยงกันอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมันก็ไม่ไปไหนด้วยนะ เดินไปเดินมาแล้วกลับขึ้นมานอนนะ
เออ
มีสองตัวมีตัวนี้ด้วย
มีตัวนั้นด้วย
มองไม่เห็น
อันนี้นะคะสำหรับ
ตัวนี้แบบไม่จอย
ใครจะกินกาแฟสุดยอด
มีโสดเป็นตัวโสดตัวนั้นมีคู่
เขาบอกว่าถ้าเกิดคนไม่ซื้อกาแฟให้ถ่ายรูปจากข้างนอก
ก็คือทางที่เมื่อกี้นี้เลยใช่ไหม
นี่นะคะ โอเคทางอเลี้ยวขวาจบ นี่ตามทางมีของขายเพียบเลย ตอนนี้กำลังไป Tanah Lot นะคะ วัดกลางน้ำ
ธนาหลอดแปลว่าอะไรนะธนาเมื่อกี้เขาพูดว่า
ธนาแปลว่า land
หลอด
lot แปลว่า heart
เออ
แปลว่า แผ่นดินหัวใจ
จ้ะ
หัวใจแผ่นดิน สักอย่างหนึ่ง ตกอังกฤษ
ไม่ใช่กำแพงหัวใจใช่ไหม
อย่าถามว่าจบที่ไหน
บอกเขาไป
นี่นะคะถึงแล้วนะคะ Tanah Lot คนเยอะมาก ไปข้างล่างก่อน
เหมือนน้ำขึ้นมา
ดูวิวค่ะ Tanah Lot นะคะ เราเดินลงไปตรงทะเลเพื่อที่จะไปดูวัด ว่าเหมือนในรูปที่เราเห็นใน Google ไหม ดูดิ นกเขาทำตัวนก
กระดาษกระดาษกระดาษเอา
เขาขายได้อ่ะ
เล่นได้ ยังไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอยากเก็บให้เด็กหน่อย
เดี๋ยวก่อน
อะไรยัง
นี่นะคะเป็นไงมั่งทุกคน น้ำขึ้นเราไม่สามารถไปวัดได้สรุป แล้วเขาปะวัดพระที่นี่เขาไปวัดยังไงอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเดินไปได้ป่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ มันอยู่กลางน้ำอ่ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆกันดีกว่า ทะเลสาบ เฮ้ยนี่เขาเดินกลับยังไงคะ เขาเดินกลับยังไงอ่ะ ดูทะเลเอา คนนั้นเขาไปช่วยเหรอ ครึ่งหน้าแข้ง เนี่ยเขาไปเดินนำ เรามาดูตรงนี้ดิ คลื่นแรงอยู่
แต่น้ำมันก็ใสอยู่นะ
คนมาลองดูว่าวิวตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ทำไมเขาถึงมาเข้าแถวถ่ายรูปกันตรงธงแดงตรงนี้ เห็นธงไหม โอเค วิวมันใหญ่นั่นเอง ตรงนี้เป็นพื้นทรายแล้วอะ ทรายดำๆ อันนี้เขาเป็นจุดข้าม
นำคาจ้างนะจ้างกี่บาทนะ
อ๋อ ข้ามแล้วก็ไปตรงโน้น ดู อ๋อ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ นี่เขาก็ข้ามกัน คลื่นแรงอ่ะ ที่เนี่ยดูดิ
บะ
ไปทางนี้ Thank you. Whoa. Thailand. Thailand. Bangkok. โอเค อุ้ย อันนี้พื้นเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เป็นหินแล้วอะ เดี๋ยวมาโดเนทก่อน
Wash hand, wash face. The water can drink, fresh water.
อ๋อ Wash hand, wash face.
Face.
ตอนนี้
You can go.
โอเค เดี๋ยวเราเดินมาด้านนี้นะคะ ไหนดูหน้าแต่ละคนสิ เดี๋ยวดู มีดอกไม้ด้วย ว้าย ดอกไม้หล่น ไปไหนแล้ว ดอกไม้อดเลย อ้าว ติดให้เขาติดให้ Thank you เดี๋ยวกลับด้านก่อน เป็นไงคะ
ดีค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือ ที่รวมศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นที่รวมของ
จักรวาล
จักรวาลแล้วก็
พลังแห่งจักรวาล
เทพ หลาย ๆ ที่ของที่ Bali ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเราเจอทัวร์ไทยที่มาจากเมืองไทยด้วยที่เขาแนะนำให้ข้ามมาตรงนี้ ก็ต้องซะหน่อย
โอเค ค่ะไป
ค่ะ
let's go ดูนี่ดิ อันนี้มันคือถ้าน้ำสูงมันก็เข้าไปเนาะใช่ปะ
ใช่ เพราะว่านี่มันน่าจะเกิดจากการกัดเซาะนะคะ
อ๋อ โอเค โอ้เป็นรูปเลยอ่ะ
That's
เขาก็คงกระเทาะสลักด้วยปะ
all. That's all ทำ That's all.
ดูดิมีลูกหมาด้วย
โอเคค่ะ
นะคะ Hot Spring Water นี่นะคะ พอเราเดินทางออกมีตรงนี้ด้วยเหมือน Broken Beach ที่นุสาเพนิดาไอแลนด์เลยอ่ะ อันนี้ถ้าใครไม่ได้ไปนุสาก็มาเดินที่นี่ได้นะ ตรง Tanah Lot นี่นะคะ ตรงประตูนี่ นี่นะคะ ที่ไปดูตรง beach เมื่อกี้ที่เป็นรูๆเมื่อกี้นี้ โอเค ไป กลับดีกว่า ตอนนี้ 5:15แล้ว ที่นี่ประตูเข้าวัดเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
ตรงนี้เป็นตลาดแหละ
นี่ค่ะ วันนี้เรากลับจาก ที่ไปเที่ยว Tanah Lot แล้วก็มานอนพักที่โรงแรม Harper Kuta Bali by Ashton นะคะ นี่ โรงแรมก็เฉยใช้ได้อยู่นะโหสระว่ายน้ำใหญ่โตมาก ดูสิ โหน่าว่ายมากเลย เปิด 10 โมง ดีอ่ะ ว้าว นี่ห้องอาหาร ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาอาจจะมาว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวขอไป register ช่วยออมก่อน 520 อยู่ไหนเอ่ยเอ้ย
อันนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ด้านนี้ดิ
น่าจะฝั่งตรงข้าม519
ใช
น่าจะ
่
ตรงข้ามห้อง Family Room
หรอ
ใช่ใช่ทุก เรากับยูทูบเบอร์พี่รักจะเห็นห้องพร้อมกัน
เย้ดัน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 
เฮ้ยเขาเสียบไอ้นี่ไว้ให้ด้วย
จริงเหรอ เออ ห้องเย็นมาก
ฉันนอนกับเธออีกแล้วเหรอ
เธอนอนกับปอก็ได้นะคะ
ไหว ไม่
เฮ้ยเอาเขาเสียบไว้ให้ก็มีสามใบดิ
นี่
ไม่ I need extra bread
ไหนดูนี่ ห้องน้ำ อู้ประตูแปลกจัง เหมือนกับ ตู้กับข้าว
ฉันว่า
นี่นะคะ
เขาต้องเป็นคนตลกอะ ก็ประมาณนึง อะไรอย่างเงี้ย เอาอีก
อะไรอ่ะ ฮ่า
อยากไม่แย่ง กูเกิลแย่งไม่ให้ไม่ให้
เดี๋ยวเราไปดูวิวก่อนดีกว่า
มันคือสระว่ายน้ำ
เอ๊ะเปิดยังไง นี่ โอ้ยสระว่ายน้ำ
แอร์เย็นเลย
เราอยู่ชั้น 5นะคะ
ห้องนี้กว้าง
เปิดได้ไหมอ่ะ แล้วตรงนี้เปิดได้ปะ
ได้ดิ แต่ว่ามันไม่น่าจะมี
นี่
terrace ป่ะ
เปิดไม่ได้ค่ะ
ไม่มีระเบียงเหรอ
ด้านนี้ไม่มีระเบียง แต่ด้านนู้นมีระเบียงเห็นปะคะ ชุดไปวัดมา Morning ค่ะ วันนี้เรามาทานเบรคฟาสต์กันนะคะ ตอนเช้า ดูว่าเขามีอะไรบ้าง อะไรอ่ะ What is it? Dessert อ๋อ เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่อะไรอ่ะ กินกับอะไรอ่ะ ชิคเก้นโจ๊ก ก็มีเครื่อง โอ้โห เครื่องเยอะจัง แล้วก็มีกรอบๆข้าวเกรี๊ยวที่นี่เขามีอันนี้เยอะมากเลยอ่ะ หลายแบบ แล้วก็มี Crispy orange sauce ไก่ราดซอสส้ม Chicken butter อะไรอันนี้น่าสนใจ Chicken butter อันนี้คืออะไรคะ
Noodle Corner Noodle
Noodle Corner
เติมน้ำ
โอ้ขอดูมือนะ อ๋อ ว้าย ไอขึ้น แล้วก็มีนี่ ให้เลือกเส้นใดๆ มีผัก อ๋อ ที่นี่เขาเป็นน้ำจิ้มหวานนะ ซีหวาน เขาไม่ได้ใช้น้ำตาล แล้วก็เป็นพริกเลย พริกอันนี้เผ็ดมาก เดี๋ยวไปดูด้านนั้นดีกว่านะคะ อันนี้เห็นบ่อยชื่อนี้คืออะไรนะ ผัดผัก Fried glass noodle วุ้นเส้นนั่นเอง Traditional fried rice อันนี้ไม่ต้องเปิดก็รู้ ข้าวผัด แล้วตรงนี้ก็เป็นสลัดนะคะ ที่มีไว้เลย อ๋อ มีโยเกิร์ต พุดดิ้ง ก็มีนะ มีขนมปัง อันนี้ เอ้ยแยมมะละกอเหรอ เออ น่าสนใจ สาลี่กายาแยม เป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวต้องมาลอง เดี๋ยวต้องมาลอง White bread กัน brown bread เครื่องปิ้งแล้วก็ขนมปัง ได้ยังคะ จะทานอะไรคะ
หน้าตามันแปลกๆทุกอันเลยอะ
เดี๋ยวเราไปดูเคาน์เตอร์นะ อันนี้เคาน์เตอร์อะไรเนี่ย มีมิโซะซุปด้วยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ หมด ก็ไส้กรอก เออ ที่นี่เขาเป็น beef bacon นะ ใครอยากเห็นว่า beef bacon เป็นยังไงบ้าง นี่ ต้องสปาเกตตี้แบบหมดหมด ค่ะ ตอนนี้อยู่ซูเปอร์นะคะ ดูดิ โยเกิร์ตเขามีแบบเป็นถุง เป็นอย่างเป็นแบบดูดๆ เป็นถุงดูดนะคะ แล้วเขาก็เป็น stick ด้วย เดี๋ยวเราจะลองซื้อแบบ stick ไป อันนี้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ แบบ drink แล้วก็เป็นนมใดๆ
บินตังแปลว่าดาว search คำว่าบินตังมีแต่ดาว
อันนี้อยู่ในมินิมาร์ทเล็กน้อยๆ ดูช็อกโกแลตบ้านเขา
คนญี่ปุ่นมันไป
ไปแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้เรากำลังไปสนามบินแล
อเมริกาอ๋อมันได้ฟรีวีซ่าอเมริกาด้วยนี่หว่าใช่ไหม
้วโอเค
ที่ไหนนะพี่
คนญี่ปุ่นอะ
อันนี้ของฝาก
เออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพาสปอร์ตที่ทรงพลังที่สุดในโลก
ดูนี่ดิ ตอนนี้อยู่ที่ลีเกีย Here is ลีเกีย right?
Yes.
ลีเกีย
Legian.
ลีเกีย นี่ดู ค่ะ ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันก่อน รอบของเรามา ไฟของเรา5 โมงแต่ว่าตอนนี้เรา บ่ายโมงครึ่ง รีบมาก่อนเพราะว่ามันช่วงหยุดยาวกลัว อุ๊ย เราขึ้นนี่ดีกว่า น้ำผลไม้เขาน่ากินสุดๆ โคตร fresh มาเป็นลูกๆ สดมาก ตรงนี้คือ terminal ที่จะไปต่างประเทศนะคะ International และเหมือนเดิมไม่มีแอร์ นี่นะคะเราถึงสนามบินแล้วตอนนี้คุณออมกำลังจัดของใหม่ เพราะว่าเรามีซื้อของเพิ่ม ก็เลยแพ็คไป ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายครึ่ง เดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่าว่า ถ้าคนจะกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ ควรจะเตรียมอะไรมา
ถ้ากินอะไรนะ
ปอคิดว่าต้องเตรียมอะไรมา ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่
เงินป่ะ
นอกจากเงินแล้วอะไรอ่ะ
รักมีทำรีวิวคลิป Bali แยกต่างหากนะคะ รอติดตามนะ
เป็นยังไงบ้างคะ คลิป Bali ของรักกับน้องๆ สนุกกันไหมระทึกใจเกือบทุกตอนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตามคอมเมนต์ให้รักด้วยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ